สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PPporsche NO.1 นั่นเอง ซึ่งวันนี้เรา เราอะมีของรีวิวนะครับนี่ครับ ก็คือขนม
Ghost มันเหมือนคล้ายๆ นั่นแหละครับ คล้ายๆเลนะแต่เป็น
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เลหรอก มันเป็นแผ่นคล้ายๆเล และเป็นรส Ghost Pepper หรือรสที่เผ็ดที่สุดในโลก อันนี้จริงนะ
ใช่ครับ
ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเผ็ดนะ
ใช่ เพราะว่ามันไม่เหมือนเผ็ดเหมือนอันสีขาวอันนั้นหรอกมาม่าอันสีขาวนะครับ
เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งพันแล้วผมจะกลับมาซื้อมากินอีก
นก เอามาฉลอง
นะครับ ไม่ใช่ฉลอง
แบบไหน
ก็ฉลองนั่นแหละ
มาโอเคนะครับ
แต่ ผมจะเอารวมกันเลยนะแบบหนึ่งล้านกับหนึ่งสองกับสองล้านรวมกัน มา ก็ค่าแต่กินก็อย่าลืมไปกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับ มา เดี๋ยวคัดกล้องก่อน โอเค มาตอนนี้ผมสลับกับคุณพอละ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ Ghost Pepper ผมว่านะกระจอกอันเนี้ยกระจอก อืม ถ้าเผ็ดเนี่ย ผมให้คุณพอตบหัวเลยอะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้ห่ออีก โอ้โอเค ให้ดูนะครับ ให้ดู
อื้อหือ
โอเค
สีดำเลยนะครับ
ผมจะไม่กินน้ำอ่ะ อืม แค่นั้นแหละ
ถ้าเผ็ดก็คือ อดทนไว้ก่อนนะ
ต้องเอา เต็มแผ่นนะเราเอ้ย
นี่นะครับเต็มแผ่นนะครับ มีเต็มแผ่น
คัดกล้องก่อนแป๊บนึง
ก็แบบกดอยู่
กดหยุด
นะครับเนี่ยเป็นแผ่นๆเลย
สีดำเลย ซึ่งผมว่ามันกระจอก ผมจะลองชิมเลย
ชิมทั้งคำ ผมเคยกินแล้ว กินกับเพื่อนวันนี้ผมเคยกินแล้วกินกับเพื่อน
โอ้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดหรอก
รู้สึกนะครับรสชาติเป็นไงบ้าง
เหมือนกินแบบกินบาร์บีคิวอ่ะ เหมือนกินเลบาร์บีคิวอ่ะ อืม เนี่ยเดี๋ยวจัดต่อให้อีกสักแผ่นหนึ่ง
เหรอ นะ
อ่ะในชิ้นนี้แล้วกันมันถึงมันจะแตกหักๆนะครับเนี่ย
โอ้
มา
เผ็ดไหม
กระจอก เหมือนเลยอ่ะอืม
อ่ะผมชิมบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อน มาแล้วครับผมชิมบ้าง โอ้
เอาเต็มแผ่นเต็มแผ่น
อันเนี้ย อันเนี้ยผมเคยกินแล้วนะกินกับเพื่อนผมเคยกินกับเพื่อนนะครับ
เต็มแผ่นเลยเต็มแผ่นเลย ชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุด นี่แหละ
มันสมบูรณ์ตรงไหนอ่ะ
กินเต็มคำ ห้ามกินน้ำ
โอ้
คือ มันไม่ได้เผ็ดหรอกผมร้อนในอยู่แล้วมากินของกรอบๆแบบนี้ มันบาดปาก กระจอก
อืม เผ็ดธรรมดา ไม่ใช่อะไร
แต่ผมไม่เผ็ดเลยนะคุณผู้ชม
อ่าแสบคอ ขอกินน้ำได้ไหม
เฮ้ยอ่ะคุณกินน้ำได้คนเดียวนะเดี๋ยวผมไม่กิน อืม ยำ
บอกว่ากระจอกนะครับทุกคน
อืมอืมอร่อยมาก
อืม โอ๊ย
คนไม่กินเผ็ดก็กินได้ คนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ย easy เลย
เออ คุณพี่ว่าไงอ่ะคุณพี่กินได้
มันชิลเกิน ถือกล้องนี่ถือกล้องนี่
ฮะ
ถือกล้องมา
เดี๋ยว
นี่ครับ
จากขนมทุกที่
อืม ขอน้ำอ่ะ
ก็ชิวๆอะครับ
อืมก็จริงนะ
อืมแต่ ที่ทำไมผมกินน้ำเพราะว่ามันก็เผ็ดอยู่อะเผ็ดแบบธรรมดาธรรมดา
ผม easy เลย
ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ที่กินน้ำเนี่ยเพราะว่า มันฝืดคอ
อืม แสบลิ้นอะ เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ
ผมยังไม่เคยลองกินเลยเนี่ย
ซูมหน่อยได้ไหมซูม ซูมหน่อยได้ไหม
ซูมเลย
ซูมเนี่ย นี่ครับดู
ผมเคยลองกินเออ เอาที่มันเป็นขนม
ธรรมดาแบบขนม
สามเหลี่ยมอ่ะแล้วมันเป็นเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะอันนี้มันกระจอกเกิน
อืม แต่ผมอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวให้เออเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ อ่ะโอเคก็ประมาณนั้นแหละ
โอเค
อีกครั้งแล้วจบคลิปเลยสาม
สามสองหนึ่ง
อืม
บอกลาด้วย
เอางาม
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ ติดตามได้วันพุธนะครับ ซึ่งวันนี้วันอาทิตย์ แต่ติดตามได้ที่วันพุธ นะครับ บ๊ายบายนะครับ และ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายยูกดนี่ได้ไหมกดดูได้ไหม